อืม ตามน้องไปเล่นน่ะ แต่โอ ขาดทุนอยู่ตอน ยกเขาไปรอบนึงละ เออ ยกบ่ไหวมันบ่ไหว แต่หมุนเลยให้ตังค์ให้
มั่นใจแค่ไหนกับคำว่ารักที่คุณบอก ไม่เพียงมาลวงมาหลอกแค่อยากเดินจากไป พูดจาว่าหลอกให้หลงให้คิดให้เชื่อใจ
ดู
บอกไม่มีใครเจ้าของหัวใจยังไม่มี ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันเย้ายวนจิตใจ คนที่มันชอบชอบให้ความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักที่ใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาไม่ใช่เธอลมก็เข้ามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือเปล่าที่บอกว่าแฟนไม่มีต้องเช็คสถานะเธออีกที ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
กินแล้ว
อ่ะเซิงเซิงเซิงค่ะเซิง
โอ้ โอ้โอ้
ที่ยากอะไรนี่งานตาม
พี่มนต์นะร้องเป็นไหมคะลูก เนี่ย
โอ้ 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 โอ้ยบ่ได้มาเว้าหลอกบ่ได้มาเว้าหลอกที่บอกว่าฮักทุกคำมันมาจากใจแน่เด้อบ่ได้มาเว้าเล่นบ่ได้มาเว้าเล่นก็ฮักพี่จ๋า ให้อายพาน้องไปจวดในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันเย้ายวนจิตใจ
ไม่เลย
คนที่มันช้ำชอกในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักที่ใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงนี้ ไม่ยอมหรอก เอาน้องไปไว้ที่อื่นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาน้องออกไปไว้ข้างนอกนะ
เอาอย่างนี้ เอาขึ้นไปตั้งอยู่บนหนูก็เต้นเลยลูก เอาขึ้นไปตั้งเนี่ย อันนี้ขึ้นไปตั้งข้างบน น้องก็อยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไร
น้องอยู่ตรงนี้หนูก็เต้นอยู่บนนู้น
น้องก็เล่นด้วยเฉยๆเป็นไรล่ะ
น้องกรีด
คิดไม่เป็นไรก็เรื่องของคิดสิ
ไม่เป็นไร
คิดก็เรื่องของคิด
ไปอยู่ห้องนู้น
เต้นสิเต้นด้วย
ไปห้องนู้น
เอาเริ่มใหม่แล้วก็เต้น